สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานไหมขอนแก่นนะคะ เป็นขบวนเดินนะคะ ตอนนี้กำลัง ทีมพระเอกเสียงวิหคกำลังเดินทางนะคะ ที่จะไปร่วมขบวนเดินนะคะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกว่าสิหาพอกสิยางพอมื้อนี้ยางมา หนึ่งกิโล <laughs> ทีมพระเอกเราไปแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ <laughs> พระ พระเอกกับยางเลืออันใบก็แม่เนาะ บ่เอา <laughs>
เอาใส่ใส่แม่ขี้เกียจ
เออนี่ไงทีมงานสีหกเรา ทีมพระเอกนางเอกนะคะ ทีมอะไร น้องมินน้องมิน แม่จังอาสวัสดีค่ะ ตรีม่วงตรีม่วงวันนี้นี่อันนี้ทีมงานหมอลำสีม่วงอ๋อไปขึ้นยางเลยไปมาเห็นไม่เถอะปะ นี่ไอ้น้องปรีสวัสดีค่ะแต่พูดสวยๆพี่น้อง อันนี้นางเอกพราวธิดานะคะ ทีมงานทีมงาน เราไปหาอีหลาอายก่อน อันนี้ทีมนางเอก สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ขบวนเราไปแล้วขบวนเราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะไปแล้วอีหลาหน่อยไปแล้ว
ขบวนที่สี่ครับขบวนหมอลำขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ครับซึ่งจะมีวงโยธวาทิตขนาดใหญ่มาแล้วท่านคณะผู้บริหารบุคลากรนะครับจะแต่งกายด้วยผ้าไหมสวยงามรถจำลองเวทีคอนเสิร์ตแดนเซอร์ยิ่งใหญ่สะใจ เทศบาลนครขอนแก่
เย้และตามมาด้วยขบวนม่วนคักม่วนจอยนะคะซึ่งเป็นขบวนจากมิสเตอร์ขอนแก่น
น
เอ็ม ยู ที ขอนแก่น นางสาวไทยขอนแก่น พราย เค เค ยู แองเจิลมิสทรานสเปนเวิลด์นะคะและขบวนกลองยาวจากสมาคมเพื่อน
สวัสดีค่ะ อ่า
และตามด้วยนะคะ
เดินไปด้วยพี่บุ๋ม อุ๊ย เลิศ ป๊าด
เมื่อครู่นี้นะครับเราพูดถึงหมอลำครับคราวนี้เรามาดูว่าขบวนต่อไปเป็นขบวนหมอลำคาร์นิวัลครับซึ่งจะตามด้วยนะครับขบวนหมอลำฟู่ฟ้า ขบวนแฟชั่นเด็กจากนะครับคลับโมเดลขบวนคอสเพลย์ชุดหางเครื่องรถแห่สนับสนุนโดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นครับ
และ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังเสียงเสียงยังไม่ขึ้นนะคะและ ต่อจากนั้นเป็นขบวนที่พวกเราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันแสงตะเวนจ้า
โอ
ชว้นคนขอนแก่นมาเบิ่งหมอลำระเบียบวาทศิลป์จากบริษัทโตโยต้าแก่นนครค่ะ
บอสโนบอสนกค่ะ
ถัดมาครับเป็นขบวนหมอลำนะครับขบวนที่สิบจากคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับสนับสนุนโดยบริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่จำกัดบริษัทปตทบ้านทุ่งร้านสองแสงกอโรงแรมขอนแก่นโฮเทลนายกเทศมนตรีท่าพระร้านปืนชนินบริษัทน้ำ
<laughs> อันนี้ทีมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ทีมพระเอกนางเอกนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นขบวนทีม วี เอ็ม เอ อาสลาอีหล่า อันนี้เป็นขบวนหมอลำเสียงวิหคนะคะ ตอนนี้ทีมหมอลำเสียงวิหคของเรากำลังเข้าแถวต่อนะคะกำลังจัดแถวจัดขบวนนะคะ พี่น้องว่าจะอันนี้คือจัดรอนะคะ จัดรอนะคะ
เรายังไม่ได้เดินนะลูกจัดเพื่อถ่ายรายการเฉยๆตอนริ้วขบวนเราค่อยถ่ายอีกทีนึง
โอเคพี่น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะคะวันนี้หมอลำคณะเสียงวิหคนกพงศกรค่ะ มาร่วมเดินเปิดงานงานใหม่นะคะ ขบวน อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง